เพื่อนๆ จอยเจอละเห็ด ผึ้งหวาน ตังโจโก้น่ารักตุมุติมิอยู่นู่น หนึ่งดอก โอ้ยดีใจ กำลังออกเลย นี่ ทุกคน เจ้าดีใจก็ค่อยบ่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เล็กๆเลย โอ้ดีใจ โอ้กำลังออก นี่ อันนี้ดอกใหญ่จ้ะทุกคน โอ้นั่น นั่นนะ เดี๋ยววางก่อน วางไว้ตรงนี้ก่อน นี่เจออีกดอกหนึ่งจ้ะอันนี้ดอกสวยๆเลยจ้ะทุกคน ดอกงามๆเลย ดู มันมันมันโดนกระรอกกินเยอะทุกคน นะกำลังขึ้นเลยจ้ะเนี่ย จอยก็เดินย้อนไปย้อนมาเพื่อนๆนะก็เจอ เนี่ย เจออีกอะ ย้อนย้อนกลับไปที่เดิมนี่แหละ เพราะว่าเดินผ่านมาแล้วไง แล้วก็เดินย้อนกลับมาอีกเจออีกจ้ะ นี่ทุกคนอีกดอกหนึ่ง โอ้ย นี่ดอกหนึ่งจ้ะ ขึ้นกำลังขึ้นแต่มันจะไม่ค่อยทันกระรอกอ่ะ นี่สภาพ ป่าที่จอยมาหาเห็ด ส่วนใหญ่เห็ดมันออกแต่มันเน่าจ้ะนะ บางส่วนอ่ะนะ ไปเดินไปต่อจ้ะทุกคน คนก็ถีบจักรยานผ่านจอยเยอะเลยวันนี้ คนเฒ่าคนแก่พาหมาเดินด้วย คนเฒ่าคนแก่เขาก็พาหมาเดิน เขาทำกิจกรรมกันเยอะจ้ะวันนี้ มีทั้ง ควบม้า พาหมาเดิน เพียนที่ไปวิ่งแถวไหนก็ไม่รู้จ้ะนะ นี่เห็ดผึ้งเก่าลัดจ้ะทุกคน กำลังออกจ้ะนี่ต้นเขาจะอย่างเงี้ยอร่อยอร่อยเด้อพันเนี้ย นี่ดอกที่สองจ้ะ ที่เจอ เหมือนกันจ้ะเห็ดผึ้งเก่าลัด นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ต้องเดินดูดีๆ ถึงจะเจอเขา เห็ดผึ้งเกาลัด นี่ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ